สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ มื้อนี้ก็มาหมกกบใส่หัวปลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หมกกบใส่หัวปลีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกบ กบ หมกบ่หลายค่ะพี่น้อง ประมาณสามสี่หมกก็พอค่ะ หมกกบใส่หัวปลีเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็มีตะไคร้ หอมแดงนะคะ เพื่อนๆ ที่ต้องใส่นะคะ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกนะคะพี่น้อง ค่ะ ผัดเข้าใส่กันให้มันสุกค่ะพี่น้อง ให้มันสุกนะคะ ให้มันหอม ผัด ผัด ผัดกบให้มันหอมก่อนค่ะพี่น้อง เวลาเราไปหมกไปนึ่งมันก็สุกไวค่ะ หมกกบใส่หัวปลีนี่ก็โอเคอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หอมค่ะพี่น้อง หอมมาก จะใส่ผักกะแยงกับต้นหอมค่ะพี่น้อง แล้วก็รวนกบค่ะพี่น้อง รวนกบก่อนนะคะ ยายสับกบละเอียด บางคนเพิ่นก็บ่มักละเอียด มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่เครื่องปรุงนี่ต้องเน้นตะไคร้เน้นหลายกับหอมแดงค่ะพี่น้อง กระเทียม พริกขี้หนูแห้งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ โรยลงไปค่ะ เราก็เอาหัวปลีลงไปค่ะพี่น้อง รวมใส่กันนะคะ หัวปลี จะได้หอมๆ ค่ะ ใส่เครื่องนี่ล่ะจะได้หอมๆ หัวปลีนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ยายเฮ็ดบ่หลายพี่น้อง เฮ็ดสี่ห้าหมกก็พอ เฮ็ดหลายก็กินก็เบื่อเนาะ บ่แซ่บ เฮาก็เฮ็ดพอสมควรในครอบครัว อยู่กันบ่หลายคน เอาน้ำเดาะหน่อยนะคะเพื่อนๆ จะสิบ่ไหม้ก้นค่ะ เอามาผัดคลุกเคล้าค่ะ ให้เข้ากันพี่น้อง ค่อยไปหมกเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ ปรุงรสชาติก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะไปห่อหมกค่ะ แล้วก็ใส่ถ้าคนใส่ปลาร้าก็ใส่ได้นะคะปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้านิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปใส่เยอะนะคะมันจะเค็ม ประมาณช้อน หนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะเพื่อนๆนิดหนึ่งพอค่ะเดี๋ยวเค็ม ผัดให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ อันที่ขาดไม่ได้ก็ผงนัวเนาะ ใส่หน่อยนึงค่ะผงนัวพอเป็นยากก็ใส่นะคะ แล้วก็ผัดเข้ากันพี่น้อง ผัดเข้ากันค่ะ อันนี้ก็ตะไคร้ประมาณ3หัว4หัวหสี่หัวคนละพี่น้อง หอมแดงก็ประมาณ5หัวกระเทียมก็หัวหนึ่งนะคะพี่น้องเด้อ พริกขี้หนูยายใส่3เม็ดค่ะโขลกเข้า กันให้มันหอมๆเอามาผัดใส่กันค่ะพี่น้อง พอไปหมกค่ะ มึงซิมมึงได้บ่หอมบ่ รสชาติโอเคแล้วพี่น้อง มันก็สิ รสชาติใส่ได้แต่มายายว่าจืดไปน้อยนึง พอค่ะ เดี๋ยวเค็มนะคะ หอมค่ะพี่น้อง หอมตะไคร้ ผัดแน่นะเวลาเราไปหมกก็นึ่งสุกไว้พี่น้อง ถ้าเอากบดิบๆมานึ่งสุกสาค่ะ แบบนี้แบบรวบรัดดีค่ะเพื่อนๆ กบแยกกับซับอย่างละเอียดเลยเพราะว่ากบมันตัวใหญ่ ยานมันกระดูกกระเดิกมันนะ ตัวนี้ส่วนมากเฮ็ดแต่กับข้าวอีสานมากกว่าพี่น้อง เอาข้าวไทยก็นานๆทีนะคะ หอมพี่น้อง หอมค่ะ หอมตะไคร้ ใส่อีกนิดนึงตะไคร้ หลายอยู่ หอมตะไคร้เครื่องเทศนำพี่น้องหอม ทีนี้เราก็เตรียมใบหมกเด้อพี่น้องเด้อห่อหมกนะคะ เราก็เอาผักใส่นะคะเพื่อนๆ เอาอันนี้ใส่ใบหนึ่งก็พอ แล้วก็พริก1 เม็ดนะคะเพื่อนๆ ต้นหอมโรยหน้าค่ะ แล้วก็อันที่ลืมไม่ได้ก็คือผักกระแยงนะคะเพื่อนๆต้องใส่ค่ะ ผักกระแยงกับกบนี่เข้ากันดีเด้อพี่น้องเด้อ อีหยังก็เข้าสู้ผักกระแยงบ่ได้พี่น้องผักกระแยงนี่เข้ากันอ้อมล้อมเลยล่ะพี่น้องความหอมความกลมกลืน คือผักกระแยงเด้อค่ะไผกินกบ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะหมกหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะคะ ยายหมกบ่งามดอกพี่น้อง เป็นคนที่หมกของบ่งามห่อของหนึ่งอันค่ะ แล้วก็อันที่สองต่อไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปหนึ่งใบพอค่ะ เผื่อมันไม่พอเนาะตักใส่ไปทำเยอะก็กินไม่หมด กินบ่หมดแล้วก็เบื่อเนาะพี่น้องเนาะก็อยากกินของใหม่เรื่อยก็เฮ็ดน้อยๆเล็กๆไปซั้นล่ะพอประมาณเนาะพี่น้องเนาะเราทำเยอะเรากินไม่หมดก็เสียดาย โอ้ แมงวันหลายพี่น้อง มันอยู่ตารางเนาะ ข้างบนมันก็มีมุ้งลวดมุ้งหยัง มันก็บ่ค่อยมีแมงวันพี่น้อง ยายลงมาเฮ็ดเป็นกระต๊อบมันก็เลยหลาย อยู่กระต๊อบ ใส่พริกไป 1 เม็ดนะคะเพื่อนๆ หอมเลยค่ะ ทำกินมันก็ได้รสชาติของเฮาพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเครื่องมันก็ถึงเฮาเฮ็ด ถ้าเฮาซื้อเครื่องเพิ่นก็บ่ใส่หลาย หลายก็คือว่าแม่ค้าเนาะ บ่ได้กำไร เฮาเฮ็ดเอา เฮาก็จัดเต็มนะคะเพื่อนๆ ทำเองแล้วก็จัดให้เต็มเลยทุกอย่างค่ะ ได้ทั้งหมดห้าหมกพี่น้อง ห้าหมกค่ะ นี่แหละค่ะ ใส่หวดนะคะ เพราะว่ามันห้าหมกมันบ่หลายก็เลยใส่หวดค่ะพี่น้อง เราก็นึ่งค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ ถึงจะเรียบร้อย ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ จั่งซี้ล่ะ หมกหัวปลี กบ หมกกบใส่หัวปลีพี่น้อง ซิมเบิ่ง แซ่บพี่น้อง รสชาติกลมกล่อมค่ะ อร่อยมาก เสร็จสิ้นหมกกบ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านจงโชคดีปังๆ นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ